ร้านนี้อยู่ในตลาดสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บ อยากกินกาแฟส้มครับ
กาแฟส้มอ๋อ ผมไม่มีนะเสียเอาเป็นข้างๆได้ไหมฮะ
อ่ะได้ใช่ไหม
ได้ได้ฮะเนี่ยที่น้ำส้มคั้นสดเลยร้านข้างๆ
ไหนไหนไหนกาแฟส้ม โอ้อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
หนึ่งขวดนะฮะยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับมา
ได้ครับผม
นี่นะ เป็นการ collab กันระหว่างร้านน้ำส้มกับร้านบอนสุนี่เอง
ได้ครับ ใช่ครับผมจะใช้ตัว House Blend ของที่ร้านนะครับ
อ๋อ เฮ้ยน่ารักน่ารักโลโก้
อ๋อ
เป็นน้องเต่า
ครับ
ว้าว นี่ดีกรีแชมป์นะครับ ดริปจากสถานีผักนั่นเอง
ร้านจะเล็กนิดนึงนะฮะอุปกรณ์จะค่อนข้างรวมๆกันหน่อย
อืม นี่ราคาก็น่ารักเฮ้ยมีพิซซ่าด้วย เมล็ดกาแฟก็หลากหลายนะนี่
ตัวล็อกจะมูข้างในนะครับจะเป็นเปลี่ยนแหวนล็อกกับ screen shower ฮะใช่
โอ้ โอ้สายโมอีกแล้ว
ใช่
หอมมากเลยกาแฟ อันนี้เป็น blend ใช่ไหมฮะ
เป็น House Blend ของที่ร้านเลยครับผม
โอ้หอมมากหอมมาก
จะคู่ระดับกลางค่อนเข้มครับ ใช้เป็นนี่ไหมฮะตัวตัวใสจะได้เห็นช็อต
นี่โชว์ช็อตกันหน่อย อ่า นี่เล่นกล้ามกันนิดนึง อ่า โอ้ช็อตกาแฟ
ช็อตกาแฟได้แล้วครับ
นี่ โอ้ช็อตกาแฟหอมมาก ดูดิ อืม โอ้ย น้ำส้ม ส้มมีเนื้อด้วยอ่ะ โอ
เป็นคั้นสดนะครับของที่ร้านข้าง
้ ดูดิ ดูดิ โอ้โหน่ากินมาก อืม น่ากินมาก
อเมริกาโน่น้ำส้มได้แล้วครับ
ร้านนี้อยู่ริมถนนซอยราชบูรณะ ยี่สิบแปด ครับ อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งครับ อืมหอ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 ม เฮ้ยหอมจริง โอ้ อืมหมุนเพลินเลย <laughs> โอ้น่ากินมาก
อเมริกาโน่หวานๆจาก Black Coffee พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ร้าน Moka pot ร้านนี้อยู่ตรงทางขึ้นสถานี บี ที เอส ตลาดพลูอยู่ฝั่งเดียวกับ The Mall Life Store ท่าพระนะครับ อืม อ๋อ ผมสั่งมอคค่าคือตีนมไว้รอเลย ว้าว นี่ บิก้าสี่ใบเลย โอ้ ริมถนนเสียงดังหน่อยเนาะ โอ้ยหอมมากกาแฟ อืม หอมหอม เปิดมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่เดือนมีนาค่ะเจ็ดแปดเดือน
โอ้ ประมาณแปดเดือนเนาะ เอามอคค่าหวานน้อยครับ อืม อย่างนี้ลูกค้ามาเราสดใหม่ทุกแก้วเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ กาแฟหอมๆเลย อืม
รับเราแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ได้ทำเลตรงห้างเนาะ
ค่ะ
อืม ระหว่างรอกาแฟเราก็มา ตวงก่อน อืม นมข้นจืดนมข้นหวานใช่ไหมฮะ อืม
พี่จำได้ที่ดู YouTube คุณอยู่
<laughs> ขอบคุณครับ
เราว่าหน้าคุ้นๆนะขนาดใส่แมส
อืมปกปิดมาอยู่นะเนี่ย <laughs> โอ้ เดือดเร็วมากเลย หุยหอมมาก อ่าอาราบิก้าหรือ
ผสม
blend ฮะ
ผสมโรบัสต้าค่ะ
อ๋อ เป็น blend ด้วย อืม นี่ได้แล้ว ตั้งชื่อร้านเก๋ๆหน่อย ผมเห็นอันเนี้ย so good so good ก็ได้นะเนี่ย <laughs> นี่ได้แล้วมอคค่าสูตรเด็ดนะครับ โอ้ สดชื่น อร่อย อร่อย หวานน้อยอันเนี้ยอันเนี้ย พี่ดาวบอกว่ายังไม่มีชื่อร้านนะ แต่ว่าคอนเซปต์คือเป็น moka pot นะครับ ทั้งหมดเลย
กาแฟน้ำส้มนะคะ ชามะนาว โกโก้เย็นค่ะ
อ๋อ เฮ้ยน้ำส้ม
มีมีหลายอย่างเลยค่ะ กาแฟน้ำส้มเราใช้น้ำส้มคั้นสดผสมหญ้าหวานนะคะ
นี่อันนี้เป็นส้มคั้นสดเลยนะครับ สูตรเด็ดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แก้วละห้าสิบห้าบาทเองค่ะไม่แพง
ห้าสิบบาทเอง เฮ้ย เดี๋ยวต้องมาลอง เดี๋ยวต้องมาลอง
ดีต่อสุขภาพค่ะ
ครับผม